ร้านโจ๊กโต้รุ่งนะครับวันนี้คนเยอะเป็นพิเศษเลยนะ ปกติเราก็จะไม่ค่อยมีลูกน้องนะครับแต่วันนี้ลูกน้องเยอะมากครับ อันนี้กัปตันนะ แม่ครัวเนี่ยเรามีสามคนนะครับ เตาหนึ่งเตาสองนะเตาสามอยู่ด้านนอกนะใส่เสื้อเหลือง อายุแต่ละคนก็ เยอะทั้งนั้นนะครับอายุไม่ใช่น้อยอันนี้
เอ่อแล้วต่อด้วยกะเพราเนื้อราดข้าวหนึ่งที่
อันนี้กัปตันครับ คอยควบคุมทั้งหมดในร้าน อันนี้เจ้าของเจ้าของในผู้อำนวยการ อ่าผู้อำนวยการ เตาหนึ่งเตาสอง นี่เตาสาม เตาสามนะ อันนี้แผนกโจ๊กครับ โจ๊กข้าวต้มนะ เรามีแก๊ปด้วยนะบริการแก๊ปนะครับสั่งได้ที่แก๊ปนะ ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ อันนี้พนักงานเสิร์ฟเราก็อายุมาก นี่ก็พนักงานเสิร์ฟครับ นี่พนักงานหั่นนะ นี่พนักงานหั่นนะหมู กรอบสามชั้นอย่างดีเลยนะ เราทอดเราเราก็หั่นเลยนะ สุดยอดนะครับ ก็มาทานกันได้นะร้านโจ๊กโต้รุ่งนะครับตลาดสดเทศบาลหนึ่งนะครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ คือเปิดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับมาทานกันได้นะ อยู่ตรง วัดท่าถนนนะครับตรงข้ามกับสถานีรถไฟนะครับ เป็นตลาดเก่าโบราณนะร้อยปีแล้วนะ พาไปดูนะ อ๋อนี่ครับชื่อร้านโจ๊กโต้รุ่งเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบบาทครับเริ่มต้นที่สามสิบบาท เนี่ยฮะบริเวณ อยู่หน้าวัดถนนนู่นนะครับ ข้างบนจะเขียนไว้ว่าตลาดสดเทศบาลครับเลขหนึ่งหายไปแล้วร้อยกว่าปีแล้ว นี่ครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ไปมาก็มาแวะกินได้นะแล้วก็มีของชำ แบบโบราณวินเทจเลยนะ ร้านขายของชำจะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ มีประมาณสี่ร้านนะครับ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเช่นกันครับ คึกคืนเลยนะแถวนี้จะคึกคืนหน่อยนะก็เป็นสถานที่เก่าแก่แล้วอะ ตลาดนี้ร้อยปีแล้วนะท่านผู้ชมร้านผมนี่เปิดมาสี่สิบ ประมาณสี่สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ ร้านทองเยอะมากนะอุตรดิตถ์นี่ร้านทองเยอะแล้วก็คลินิกหมอเยอะนะครับ อย่าลืมนะฮะเข้ามาอุดหนุนกันได้ครับกับร้านผมนะโจ๊กโต้รุ่งครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอาหารตามสั่งครับ โจ๊กข้าวต้มข้าวสวยมีหมดนะฮะ ใครมาอุตรดิตถ์ก็มาแวะนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ เปิดแข่งกับเซเว่นเลย แล้วเจอกันครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับอย่าลืม บ๊ายบายครับผม